เฮ้ย ไอ้บ้า หยุดนะ เอามือถือฉันขึ้นมานะเว้ย
แกเป็นใคร ว่าไง ฉันถามว่าแกเป็นใคร
แล้วแกเป็นใครวะ
ฉันก็เป็นพ่อของเจ้าของมือถือที่แกถืออยู่นี่ไง
เฮ้ย แกเป็นตำรวจเหรอวะ
เออ ทีนี้แกตอบได้ยังว่ามือถือที่แกถืออยู่เนี่ย แกเอามาได้ยังไง หรือว่าแกไปวิ่งราวลูกสาวฉัน
ใช่เอ้ย ไม่ใช่ครับ ผมเป็นเพื่อนของลูกสาวคุณพ่อครับ
ลูกสาวของฉันไม่มีเพื่อนอย่างแกแน่นอน แกอยู่ที่นั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะรีบไป ถ้าแกโกหก แกตาย
สวยละไอ้ ทำไงดีวะ
โอ๊ยโถ่เอ้ยมือถือฉัน
นี่ครับมือถือคุณเอาคืนไปเลยครับเอาไปเลย
ไม่อ่ะ ฉันไม่เอาละ
อะไรนะ
ก็บอกไม่เอาไง นายเอาไปเถอะ
ไม่คุณเอาคืนไปเถอะคุณ
โอ๊ย ก็บอกไม่เอาแล้ว นายเอาไปเถอะ ดูท่าทางนายจะร้อนเงิน
โอ้คุณเอาคืนไปเถอะนะผมไม่เอาคืนคุณอ่ะพ่อคุณจะมาเล่นงานผมเอาสิ
อ๋อ เที่ยวเมื่อคืนเนี่ย ก็พอได้คุยกับพ่อฉันแล้วนี่เอง ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวฉันคุยกับพ่อให้
โอ้คุณผมขอร้องล่ะคุณเอาคืนไปเถอะผมยังไม่อยากตาย
โอ๊ย
นะ
ไม่เอา บอกไม่เอาไง โอ๊ย
โอ้ยคุณเอาคืนไปเถอะ
ไม่ ฉันไม่เอา
ผมขอร้องละคุณผมไม่อยากซวย
โอ๊ย
มีอะไรหรือเปล่าครับแบม นี่แกมากวนใจอะไรแฟนฉันวะ
นี่ใครแฟนคุณ คนนี้แฟนฉันต่างหาก เราแค่งอนกันนิดหน่อยเอง ใช่ไหมคะที่รัก
เดี๋ยวนะนี่หน้าจืดนี่แฟนคุณเหรอ
ใช่ มีอะไรไหมฉันกำลังจะพาแฟนไปพบกับพ่อ แล้วเราก็อาจจะคุยกันเรื่องงานแต่งวันนี้เลย
เป็นไปไม่ได้พ่อของคุณบอกว่าคุณยังไม่มีแฟนสักหน่อยแล้วพ่อของคุณอ่ะก็ไฟเขียวให้ผมแล้วด้วย
คืองี้ครับมันคือเรื่อง
มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว คุณเป็นคนนอก คุณไม่ต้องมายุ่งหรอกค่ะ
ได้ ผมไปก็ได้
โอ้ย นี่คุณผมไปเป็นแฟนคุณตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ก็เมื่อกี้ไง
ฮะ
ถ้านายยอมเป็นแฟนฉันเนี่ย ฉันจะไม่บอกพ่อเรื่องที่นายวิ่งราวมือถือฉัน เป็นไง ข้อตกลงดีไหม พ่อฉันนะ ไม่ยอมปล่อยคุณไว้แน่ๆ คิดดีๆแล้วกัน
เออก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกพ่อว่าฉันจะพานายไปหาที่บ้าน รออยู่ตรงนี้ล่ะ อย่าหนีไปไหนล่ะ พ่อฉันน่ะมีลูกน้องเยอะแยะ ตามล่าตัวนายไม่ยากหรอก
เอ้าแล้ว
ฉันลืมมือถืออะ
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยโอ๊ยปล่อยฉันนะเว้ยโอ๊ย
เฮ้ยเบาๆ
เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ยปล่อยผู้หญิงนะเว้ย
โอ๊ย
ลุกขึ้น
โอ๊ยปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ยคุณ
มานี่ ไป
ถ้าแกขัดขืนอ่ะ แกเจ็บตัวแน่
เฮ้ย
พ่อ
ไม่ต้องกลัวนะ พ่อมาช่วยแล้ว
คุณ
ไอ้บีม
หนูบอกพ่อแล้วใช่ไหมว่าไอ้หมอนี่มันเป็นคนไม่ดีอ่ะทีนี้พ่อเชื่อหนูหรือยังล่ะ นี่คุณจะทำอะไรอ่ะอย่ามาโดนตัวฉันนะ
แหม อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะยังไงอ่ะคุณก็ต้องแต่งงานกับผมตามคำสั่งของพ่อคุณอยู่ดีแหละ
แต่ฉันไม่ได้รักคุณ
เดี๋ยวก็รักกันไปเองแหละไม่มีใครเหมาะสมกับคุณเท่าผมอีกแล้วผู้หญิงทุกคนน่ะมันก็อยากเป็นเมียคุณหล่อๆรวยๆอย่างผมเท่านั้นแหละ
แต่ไม่ใช่ฉันแน่นอนอ่ะไม่มีทาง ทีนี้พ่อรู้แล้วหรือยังว่าบางครั้งคนที่โปรไฟล์ดีก็ใช่ว่าจะเป็นคนดี
ต่อหน้าพ่อมันทำตัวเป็นคนดีพ่อไม่คิดเลยว่ามันจะทำตัวเร็วขนาดนี้พ่อผิดไปแล้วเหรอลูก นี่เฮ้ย แกฟังให้ดีนะไม่ว่าแกจะรวยหรือมีเส้นสายขนาดไหนแกฉุดลูกสาวฉันฉันตั้งข้อหาแกหนักแน่ ฉันจะทำให้พ่อแม่แกอับอายจนต้องส่งตัวแกเนี่ยกลับไปอยู่ที่เมืองนอกนู่น ไอ้ชั่ว ไอ้หมอนั่นน่ะโดนจับไปแล้ว ลูกสบายใจได้แล้วนะ
ค่ะพ่อขอบคุณนะคะ
แต่เรื่องของลูกเนี่ยยังไม่จบนะ
อะไรอีกอะพ่อ
ลูกเนี่ยถึงวัยแต่งงานแล้วลูกจะคบกับไอ้หน้าเจิดเนี่ยพ่อก็ไม่ขัดหรอกนะแต่แค่คบกันนะ เพราะว่าลูกเนี่ยก็ไอ้หมอเนี่ยยังต้องพิสูจน์กันอีกเยอะ
พิสูจน์อะไรอีกเหรอครับจะให้ผมไปเรียนปีนผาปีนเขาเงี้ยเหรอครับ
บ้าพ่อฉันไม่ได้อยากได้คุณไปเป็นกองกำลังซะหน่อย
ฉันขอแค่อย่างเดียวแต่ต้องทำดีกับลูกสาวฉันให้มากๆถ้าไม่งั้นฉันเอาแกตายเหมือนอย่างไอ้ดีมไง พอดีพ่อมีธุระลูกกับไอ้หมอเนี่ยไปคุยกันต่อก็ได้นะ
คุณคิดดีๆนะคุณจะคบกับผมจริงๆเหรอผมมันก็แค่ไอ้คนตกงานจนๆคนหนึ่งอ่ะถึงได้มาวิ่งราวมือถือคุณไง
แต่ฉันไม่ได้มองที่ตรงนั้น ฉันมองตรงที่ว่าขนาดเราไม่รู้จักกัน คุณก็ยังกล้าที่จะเสี่ยงชีวิตมาช่วยฉันต่างหาก
โหคุณใครเจอเหตุการณ์อย่างผมก็ต้องทำแบบเดียวกัน ไม่ใช่เหรอ
คนที่ทำแบบคุณเนี่ย เราเรียกกันว่าพลเมืองดีไง แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าทำ ฉะนั้นคุณเป็นคนดีค่ะ
คุณแต่คนดีอะมันกินไม่ได้หรอกนะคุณผมจนนะผู้หญิงส่วนมากเขาชอบคนรวยทั้งนั้นแหละ
ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอก มีฉันคนหนึ่งละที่อยากคบคนดีมากกว่าคบคนรวย
ให้ลูกเลือกคู่ครองเองน่าจะดีกว่าเราเลือกปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ผูกอูต้องตามใจผู้นอน